ครับเพื่อนๆ
หันมาดิ
สวัสดีครับ วันนี้พี่ยังกำลังมาทำโลเคให้เพื่อนๆดูครับ
หัดทำเพี้ยนกัน เพี้ยนกันเล่นตัวต่อ เพี้ยนกันต่ออะไรครับ
ต่อรถบอสไม่การต่อรถรถ
หันมายิ้มให้เพื่อนๆหน่อยดิ ยิ้มหน่อยดิ
พี่ยังต่อเหมือนเหมือนเหมือน
พี่กันกันพี่กันกันมีตัวต่อเยอะเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เลยครับ
โอ้โห มีตัวต่อเยอะเลยเนี่ย ชวนเพื่อนๆมาเล่นไหม ชวนไหม
ไม่ชวนครับ
เอา
ชวนครับ
สนุกไหมครับวันเนี้ย
สนุกครับ
เพื่อนกัน ทำไมพี่กันถึงอยากเล่นตัวต่อครับวันเนี้ย
ไม่ได้อยากเล่นตัวตัว
เหมือนนักเรียนเหมือน
ตัวต่อ
เหมือนนักเรียนคุณครูปุ๋ยเหรอครับ
ครับ
พี่กันเรียนออนไลน์กับครูปุ๋ยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่เคยไม่เคยเรียนตัวต่อครับ
อ๋อ เรียนตัวต่อ คุณครู คุณครูปุ๋ยสอนอะไรคะวันนี้
สอนว่าเก็บของเล่นอย่าเก็บอย่าอย่าเก็บของเล่นทิ้งบนพื้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มดเอาไป
เล่นแล้วให้เก็บใช่ไหมครับ
ให้เก็บใส่ถุง
อ๋อ เก่งจังเลยครับพี่กันเนี่ย พี่กันสามขวบทำไมพี่กันรู้ทุกเรื่องเลยอะ ฮะ ไหนบอกคุณยายสิ
ไม่รู้ครับ
อือฮึ ทำไมพี่กันเก่งจังครับ
ไม่รู้ครับ
เอ้า แล้วพี่กันนี่ชื่อจริงชื่ออะไรอะครับเนี่ย
ชื่อติพรส
ชื่ออะไรนะครับ
สารกิครับ
ฮะ
ชื่อเด็กชาย
กิตติอะไรครับ
กิตติธร
นามสกุลอัดอะไรครับ
คุณากร
อัฏฐคุณากรเหรอครับ
ครับ
โอ้โห ทำไมชื่อนามสกุลเพราะจังเลยเนี่ย แล้วตอนนี้กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
สองขวบครับ
สองหรือสามครับ
สองสามครับ
สามขวบเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
สอง
สามขวบทำไมเก่งเก่ง หลานคุณยายคนเนี้ย น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักไหมครับ
ไม่น่าไม่รักครับ
อุ้ย มีตัวต่อตัวใหญ่ด้วยเหรอครับ ตัวต่อนี้จะสร้างเป็นอะไรอะครับเนี่ย
ถ้าเป็นรถเคงครับ
อ๋อ สร้างรถเครนเหรอครับ อ่ะ ทำให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ทำรถเครนให้เพื่อนๆดูหน่อย
กำลังทายอยู่นี้เองครับ
กำลังจะทำรถเครนครับเพื่อนๆดูนะครับ พี่กันกันจะต่อรถเครนแล้วครับ โอ้โห พี่กันกันเขาเก่งนะเนี่ย เห็นไหม พี่กันกันต่อรถเครนแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห จะเป็นรถเครนยังครับเนี่ย ใกล้จะเป็นรถเครนยังครับ
ครับ
โอ้โห นี่ต่อรถเครน รถเครนอันนี้เป็นจินตนาการของพี่กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหรอครับ
ครับ
โอ้โห พี่กันทำไมเก่งจังเนี่ย ใกล้เสร็จหรือยังครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ใกล้เสร็จแล้วให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ
นี่ครับ
โอ้โห รถเคนพี่กันใกล้จะเสร็จแล้วครับ โอ้โห แล้วถ้าเพื่อนๆชอบรถเคนพี่กันต้องทำไงครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง
กดอะไรอีกครับ
กดติดตาม
เหรอครับ อ่า แล้วบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเจอคลิปใหม่นะครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอคลิปใหม่นะครับ
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม
โอเค กดไลค์ กดแชร์ กดยังไงครับ ทำไงครับ โอ้โห กดไลค์อย่างนี้เหรอครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย